พี่อุ้มมันอ่ะ
2022 นะรองผู้จัดการกองประกวด Miss Grand Thailand
นี่พี่อุ้มพี่อุ้มพี่ อุ้ม ใช่ไหมวะ พี่อุ้มมาเนี่ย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 
ไหน
นี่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 
เออ น่าจะใช่ใช่ใช่
พี่อุ้ม
ถูกต้อง
อุ้ยอุ้ยใครอุ้ยแกนไทยเริ่มมาแล้ว แกนไทยเริ่มออกมาแล้ว แกนไทยเริ่มออกมาแล้ว นี่จะได้เห็นรูปเฮ้ย
ใช่
ใช่เหรอ
ยัง
เป็น beauty นะครับ
ใคร
สำหรับคนต่อมานะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับอุ้มทวีพรพีจำรัดครับ Miss Grand Thailand 2023 และมีนาริณาฉัตรวันชัยรองอันดับ Miss Grand Thailand 2023 มีนเบฟ
อุ้ยตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะ ใครผมทอง เฮ้ยตื่นเต้นนะ ว้าว
สวัสดีครับขอต้อนรับนะครับอุ้มและมีนาด้วยนะครับ
ว้าว ว้าว แซวแซว
แฟนคลับครับมีนเบฟสวยไหมครับ
สวยมากนะครับทั้งคู่โอ้ปรากฏตัวเหมือนซูเปอร์สตาร์เลยนะวันนี้นะ
ใช่แล้ว
เขาวิ่งคืนได้ไหมเขาวิ่ง
มาเลยครับ และสำหรับท่านต่อมาครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับน้องเกด
เออเออ นี่จะอยู่ข้างนอกกูโดนมีนา นี่แล้วแก อีกแล้วมีนา